การทำงานหลายสาขาอาชีพในยุคปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่จะต้องนั่งอยู่กับโต๊ะทำงานเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดความเมื่อยล้าหรือปวดกล้ามเนื้อระหว่างการทำงาน รอบรู้สร้างสุขวันนี้ขอแนะนำวิธีการบริหารกล้ามเนื้อขาง่ายๆ ที่จะช่วยให้คลายอาการปวดกล้ามเนื้อมาฝากกันค่ะ ท่ากายบริหารการยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนล่าง
ท่านั่งสวนสนาม ยกเข่าขึ้นลงสลับกัน พยายามยกเข่าให้สูง ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่าเหยียดน่อง มือสองข้างจับขอบโต๊ะหรือผนังเก้าอี้ ก้าวเท้าขวาถอยไปข้างหลังหนึ่งก้าวยาว ให้เข่าเหยียดตรง ปลายเท้าตรงไปข้างหน้า ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า ทำค้างไว้ สิบ วินาที ก้าวเท้าซ้ายถอยไปข้างหลังหนึ่งก้าว เข่าเหยียดตรง ปลายเท้าตรงไปข้างหน้า ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า ทำค้างไว้อีก สิบ วินาที ท่าเขย่งปลายเท้าสลับยืนบนส้น ยืนตัวตรง แยกเท้าสองข้าง มือข้างหนึ่งจับพนักเก้าอี้เพื่อช่วยพยุง ยืนเขย่งปลายเท้าหยุดค้างไว้เล็กน้อย แล้วลงกลับที่เดิม จากนั้นยกปลายเท้าขึ้น ยืนบนส้น หยุดค้างแล้วกลับที่เดิม ทำสลับกัน สิบ ครั้ง ท่าเหวี่ยงขาออกข้าง ยืนตรง มือจับพนักเก้าอี้ ยกขาขวาออกไปด้านข้าง ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ขาซ้ายทำเช่นเดียวกัน สิบ ครั้ง ท่าย่อเข่า ยืนตรง มือจับพนักเก้าอี้ ย่อเข่าทั้งสองข้างลง ให้หลังและศีรษะตั้งตรง เหยียดเข่ายืนขึ้นสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ สิบ ครั้ง ท่างอและเหยียดสะโพก ยืนจับพนักเก้าอี้ งอเข่าซ้ายยกขึ้นมาให้มากที่สุด พยายามอย่าให้ลำตัวงอ หย่อนขาซ้ายลงแล้วเหวี่ยงไปด้านหลัง แล้วดึงขากลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำสิบครั้ง ขาขวาทำเช่นเดียวกันอีกสิบครั้ง ท่าโยกลำตัว ยืนแยกเท้ากว้างพอประมาณ จากนั้นโยกลำตัวไปด้านขวา แล้วกลับมาด้านซ้าย สลับไปมา ทำซ้ำสิบครั้ง